สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนนี้เป็นตอนที่ 1,200 แล้วนะครับ ยังคงอยู่ในเรื่องราวของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบุคคลครับสำหรับในตอนนี้ขอเล่าถึงสุภาพสตรีฝ่ายในท่านหนึ่ง ซึ่งต่อมามีพระชะตาที่เปี่ยมบุญวาสนาว่าเป็นเจ้าจอมเป็นที่รักสนิทเสน่หาของพระเจ้าแผ่นดินต่อมายังได้เป็นพระมารดาของอัครมเหสี
ด้วย อัน ซึ่ง
และสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลต่อมาทั้งยังมีพระโอรสที่ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเป็นอย่างมากด้วยว่าไปแล้วต้นตระกูลนี้สืบเชื้อสายมาตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อีก จะ
ยาวไกลขนาดนั้นน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ มาครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรทางช่องพร้อมจะเล่าให้ฟังแล้วครับ และเช่นเคยหากข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลาติดตามคลิปยาวในช่องซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ
ฝาก
ขอบคุณมากครับ เจ้าจอมมารดาเปี่ยมในรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตา
สม
เดิมเป็นสามัญชนชื่อเปี่ยม บิดาคือหลวงอาสาสำแดงแตง บรรพบุรุษเป็นราชปุโรหิตใน